มาไม่ได้ไม่ใช่ความผิด เป็นสิทธิเสรีภาพที่จะไม่มาก็ได้ แต่ควรจะเตือนตัวเองเอาไว้ว่าอาจเป็นความพลาดอย่างใหญ่หลวงในชีวิตไปเสีย เพราะพลาดหนึ่ง พลาดโอกาสได้แสดงความกตัญญูกตเวที อันเป็นรากเหง้าแห่งความดีในชีวิตทั้งปวง พลาดสอง พลาดโอกาสได้รื้อฟื้นความหลัง สานสัมพันธ์กันกับเพื่อนเก่า ที่เคยเติบโตร่ำเรียนมาด้วยกัน อันเป็นพื้นฐานแห่งความมั่นคงยั่งยืนในชีวิต ทั้งยังเป็นพื้นฐานในการสร้างสังคมที่มั่นคงยั่งยืนเอาไว้ให้ลูกหลานเหลนของตนด้วย คือควรจะให้ลูกหลานเหลนของตนนั่นแหละ มีญาติมิตรที่มากพอชีวิตอนาคตของเขาจะมั่นคงและยั่งยืนสืบไป และพลาดสามคือพลาดโอกาสร่วมกุศลกับครูบาอาจารย์ที่ทำปณิธานคืนแผ่นดินให้ป่าและให้ป่ากับคนอยู่ปนกันไป ตั้งเป็นมูลนิธิขึ้นมาทำสิ่งที่เป็นประโยชน์สุขแก่ทุกชีวิตตราบนิจนิรันดรชั่วฟ้าดินสลาย แบบไม่รบกวนใครและแบบไม่ตกไปเป็นภาระของคนรุ่นหลัง ทำเรื่องที่ยากและใหญ่ที่สุดในโลกด้วยวิธีที่ง่ายและเล็กที่สุดในโลก คือการอนุรักษ์ฟื้นฟูกอบกู้ธรรมชาติ ที่เปรียบได้กับการสร้างโลกใหม่เอาไว้ให้ลูกหลานเหลนของเราเอง ก็เลยเป็นนั้นว่าแม้จะไม่ใช่ความผิด แต่ก็เป็นความพลาดที่น่าเสียดาย บรรยากาศเมื่อวาน ท่านอาจารย์สุภาพศรีทุมมากับภรรยาคืออาจารย์ถนอมจิต มาพร้อมกับลูกศิษย์อีกคนหนึ่ง และก็ มารอจนค่ำ รู้ว่า อาจารย์เด่นชัยชายทวีป ซึ่งเป็นศิษย์คนหนึ่งกำลังเดินทางมาท่านก็ นั่งรอจนถึง ค่ำและมืด ทานอาหารเย็นด้วยกัน ส่วนตอนเที่ยง มี อาจารย์สุรวัฒน์เสนาชัยนรักษ์หรืออาจารย์สังวาน มีพงศกรขอนบกลางธรรมศิลป์ขอนบกลางหรือเพลิง มี ปรีชาพันสองศรี มาร่วม อาจารย์สุรวัฒน์ <laughs> ขโมยจ่ายค่า ข้าวเที่ยงไปพันกว่าบาทแล้วก็ กลับไป ปรีชาพันสองศรียัดเงินห้าร้อยใส่มืออาจารย์ แม้จะห้ามว่า วันนี้งดรับบริจาคก็บอกว่าผมไม่ได้บริจาคผมให้อาจารย์เอาไว้ใช้ไว้กิน ก็ เป็นนั้นว่า ครูขอดื้อ เอาเข้ามูลนิธิสื่อตะวันก็แล้วกัน ส่วนเด่นชัยชายทวีปมาถึงตอนค่ำ แล้วก็นั่งทานอาหารกันไปจนถึง สองทุ่มอาจารย์สุภาพ พัญญาและลูกศิษย์จึงได้กลับไป เป็นนั้นว่า มาไม่ได้ไม่ใช่ความผิดแต่เป็นความพลาด ที่ควรจะเตือนตัวเองกันเอาไว้ และในโอกาสต่อไปก็อย่าพลาดเสีย นะครับ